สวัสดีนะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 3 ของการเที่ยวเมืองปักกิ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณร้านยางพารานะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมกันนะครับ จากผลิตภัณฑ์ที่ทำจากยางพารานะครับผมก็จะมีพวกที่นอนนะครับ ในโซนนี้จะเป็นห้องสัมมนานะครับ ผมสำหรับพวกคณะทัวร์ที่มาดูงานที่ร้านยางพารานี้นะครับ มีผลิตภัณฑ์จากยางพาราเยอะมากเลยนะครับ ผมนี่ครับ มีทั้งหมอนทั้งผ้าห่มนะครับผม นี่ครับร้านใหญ่มากเลยนะครับ ต่อมาผมก็จะพาทุกคนมาชม ร้านอาหารมื้อเที่ยงนะครับผม อาหารมื้อเที่ยงของวันนี้นะครับนี่ครับน่ากินมากเลยนะครับ กับข้าวเยอะมากเลยนะครับ ผมนี่ครับ พามาชมกันนะครับนี่ครับกับข้าวมื้อเที่ยงนะครับโอ้เยอะมากจริง ๆนะครับ เยอะมากมายเลยครับ ผมนี่ครับน่าทานมากเลยนะครับนี่ครับ มีผัดผักนะครับ ผมมีไก่ผัดซอสนะครับนี่ครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนกันนะครับนี่ครับ นั่งรถขึ้นไปนะครับ ผมนี่ครับ พามาชมกำแพงเมืองจีนกันนะครับนี่ครับ นั่งรถขึ้นไปก่อนนะครับ ผมนี่ครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ รถที่นี่เขาจะวิ่งด้านขวานะครับ จะไม่ได้วิ่งด้านซ้ายนะครับนี่ครับ เหมือนบ้านเรานะครับ นี่ครับบรรยากาศครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับ ผม ตรงฝั่งตรงข้ามที่ผมถ่ายให้ชมนี่ก็จะเป็นกำแพงเมืองจีนที่ขึ้นอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมขึ้นกันนะครับนี่ครับ ขึ้นกำแพงเมืองจีนนะครับ จะมีพวกรถทัวร์เยอะมากเลยครับ ผมนี่ครับ นี่ครับกำลังจะเดินขึ้นกำแพงเมืองจีนแล้วนะครับ ผม ยังมีเขาทำการถ่ายทำรายการอยู่นะครับนี่ครับ ตรงโซนนี้นะครับ ตรงด่านนี้นะครับ ที่ผมขึ้นไปนะครับ จะเรียกว่าด่านเจียงกวนนะครับ ผม นี่ครับ ทางขึ้นครับทางขึ้น ตรงนี้ยังไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ยังไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับ ก็พอเดินขึ้นได้อยู่นะครับ ผมนี่ครับ ในโซนนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เริ่มชันแล้วนะครับ นี่ครับ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตรงนี้เริ่มชันแล้วนะครับ นี่ครับผม คนมาเดินก็เยอะนะครับ คนมาเดินเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ใครเดินไหวก็เดินครับ ใครเดินขึ้นไหวก็เดินขึ้นนะครับ ผม ใครไม่ไหวก็นั่งรอก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็ค่อยๆเดินขึ้นไปนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหันมามองข้างหลังนะครับโอ้โหสูงครับสูงมากเลยฮะนี่ฮะ นี่ครับถ่ายให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ครับขึ้นมาได้ ระดับหนึ่งนะครับก็ถ่ายบรรยากาศด้านบนให้ชมกันนะครับนี่ครับ บรรยากาศด้านบนสวยมากเลยนะครับนี่ครับสวยจริงๆนะครับนี่ครับผม แดดแรงก็จริงแต่ว่าไม่ร้อนเลยนะครับนี่ครับไม่ร้อนเลยครับผม นี่ครับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ครับเริ่มสูงแล้วนะครับนี่ครับ สูงมากเลยนะครับถ่ายบรรยากาศด้านล่างให้ชมกันนะฮะนี่ฮะ นี่ครับทางชันมากเลยครับ ค่อยๆเดินนะครับจะมีราวให้จับนะครับมีราวให้จับอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับถ่ายให้ชมนะครับเริ่มสูงมากเลยครับตรงนี้ นี่ฮะถ่ายให้ชมกันนะครับสูงจริงๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้านะครับร้านค้าให้เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับผมนี่ครับ นี่ฮะตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งของกำแพงเมืองจีนนะครับนี่ครับผม ถ่ายให้ชมบรรยากาศด้านล่างนะครับนี่ครับ บรรยากาศด้านล่างนะครับผม ในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของร้านค้านะครับตรงร้านค้า ด้านล่างครับผมด้านล่างของที่จะเป็นทางขึ้นกำแพงเมืองจีนนะครับ ก็จะมีร้านค้าให้เลือกเยอะเลยนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ หลังจากที่เดินขึ้นกำแพงเมืองจีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ่ายให้ชมกันนะครับนี่ครับ ต่อมานะครับผมจะพาทุกคนมาชมร้านหยกนะครับนี่ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหยกนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ครับผมสวยงามจริงๆนะครับ แกะสลักได้งดงามมากเลยนะครับผมนะครับผลิตภัณฑ์จากหยกนะครับนี่ครับ สวยงามมากจริงๆเลยนะครับ นี่ครับ เยอะมากเลยครับผม นี่ครับนี่ครับ แกะสลักจากหินนะครับตรงนี้ครับผม เป็นรูปมังกรนะครับนี่ครับสวยงามจริงๆเลยนะครับ ยังอยู่ภายในร้านหยกนะครับนี่ครับผม ถ่ายให้ชมรอบๆนะครับนี่ครับผม ตรงที่เราเห็นนี่นะครับจะเป็นสนามกีฬารังนกนะครับที่ทางเมืองปักกิ่งได้จัดงานโอลิมปิกนะครับนี่ครับผม แต่ว่าไม่ได้ชมด้านในนะครับถ่ายจากด้านนอกให้ชมนะครับ ก็เลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผมของเมืองปักกิ่งนะครับ รถเยอะมากเลยครับผมนี่ครับ ต่อมานะครับมาชมอาหารมื้อเย็นกันนะครับ ของวันนี้นะครับ ผมอาหารมื้อเย็นครับนี่ครับ มีเยอะมากเลยครับ มีเยอะมากเลยนะครับ ผมมีพวกผัดผักนะครับ เป็ดปักกิ่งนะครับ ผมมีทุกมื้อเลยครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองปักกิ่งนะครับ ตึกสูงเยอะมากจริง ๆ เลยนะครับนี่ครับ ตึกสูงสูงเยอะจริง ๆ เลยนะครับนี่ครับ เปิดไฟสว่างไสวัยเลยนะครับนี่ครับผม รถวิ่งก็เยอะอยู่นะครับ รถวิ่งในยามค่ำคืนก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับนี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตึกสูงๆนี่นะครับผม